สิ่งที่ลูกค้ามั่นใจได้ก็คือแบรนด์ Prudential ที่มีประวัติมากว่า 177 ปี มีความมั่นคงทางการเงิน ผ่านช่วงร้อนหนาวอะไรต่างๆ เราก็สามารถที่จะเป็นบริษัทที่เข้มแข็ง พร้อมจะดูแลอนาคตของลูกค้าทุกคนนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวสินค้าที่ดีไซน์ออกมาสามารถที่จะแข่งขันนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทย แต่สามารถแข่งขันในภูมิภาคเอเชีย ได้อย่างดีในการตอบสนองกับความต้องการในการวางแผน เรื่องการส่งต่อ Legacy ไปรุ่นต่อๆไปของลูกค้าของเรานะครับ โดยที่มี PRULegacy เป็นตัวที่จะมา service เสริม สินค้านี้มีความพิเศษอย่างไร ต้องบอกว่าสินค้านี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อที่จะเป็นการวางแผนในการส่งต่อกองมรดกให้จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ซึ่งราคาเบี้ยเนี่ยต้องเป็นราคาเบี้ยที่สามารถที่จะแข่งขันได้เป็นราคาเบี้ยที่ดีนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า กลุ่ม High Net Worth เนี่ยอาจจะมีการไปทำประกันนะครับอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ แต่ลูกค้าที่ไปทำต่างประเทศเนี่ยมีความเสี่ยงกับการเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายเวลาที่เอาเงินที่เกิดขึ้นจากต่างประเทศเข้าประเทศไทยก็ต้องเสียภาษีด้วยนะครับสิ่งต่างๆ หรือแม้กระทั่งการคุ้มครอง จากเรื่องทางกฎหมายเกี่ยวกับตัวกรมธรรม์เนี่ยก็ไม่ได้รับความคุ้มครองจากคปภเพราะเป็นกรมธรรม์ที่มาจากต่างประเทศนะครับการที่ซื้อกับ Prudential ที่ประเทศไทยนะครับได้หนึ่งคือเงินที่เป็นเงินตราประเทศไทยนะครับซึ่งเหมาะกับภาวะที่มีความจำเป็นในการใช้เงิน 2 อยู่ภายใต้กฎหมายของประเทศไทย 3 ไม่มีความเสี่ยงในเรื่องของภาษีนะครับวันนี้ อาจจะมีการในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องภาษีในเรื่องของการส่งเงินกลับเหมือนอย่างที่เราเคยเจอในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสินค้าที่เหมาะกับ High Net Worth ส่วนใหญ่เขาจะไปมองที่ต่างประเทศเป็นหลักนะครับฉะนั้นเนี่ย solution ที่เหมาะกับเขาในประเทศไทยยังมีไม่เยอะนั้นเราก็เชื่อว่าการเติบโตกลุ่มเป้าหมายนี้เนี่ยเราถึงทำโปรแกรม PRULegacy ออกมา ซึ่งเรามองมาตั้งแต่2ปีกว่าๆที่แล้ว 3 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับว่าเป็น sector ที่สำคัญที่ประเทศไทยเนี่ย ขาดไม่ได้นะครับแต่ต้องขอขอบคุณทางคปภที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อง วิธีการออกแบบสินค้าที่ทำให้เราสามารถที่จะทำสินค้าออกมา แล้วเป็นสินค้าที่สามารถที่จะ แข่งขันกับตลาดสากลได้ แล้วก็ได้ของดีๆมาให้คนไทยใช้กันครับ